ท่านพิธาเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ สำหรับวันนี้ผมต้องเรียนท่านประธานก่อนว่าเป็นวันที่มีความสำคัญกับพรรคก้าวไกลเป็นอย่างยิ่ง เป็นความสำคัญที่มีต่อประวัติศาสตร์ทั้งของพี่น้องชาติพันธุ์แล้วก็พี่น้องแรงงานเป็นวันที่กฎหมายสำคัญสำคัญที่เหมือนกับเป็นพรบเรือธงของพรรคก้าวไกลได้เข้าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอาจจะต้องขอเรียนท่านประธานไว้ก่อนว่าอาจจะต้องลุกขึ้นอภิปรายหลายครั้งหน่อยเพราะว่าเป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้เสนอเป็นพรบเรือธงกับพี่น้องประชาชนไว้ทั้งสองเรื่องสำหรับเรื่องแรกสำหรับวันนี้ครับคือเรื่องของพี่น้องชาติพันธุ์นะครับสำหรับร่างของพรรคก้าวไกลนำเสนอโดยนายเล่าฟังนะครับร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมืองกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือ ethnic group ชนเผ่าพื้นเมืองก็คือ indigenous peoples ซึ่งเมื่อกี้ได้มีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายถึงความกังวลใจในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงก็ดีเกี่ยวกับ definition ที่เราให้ไว้กับทางสหประชาสหประชาชาติก็ดีผมเข้าใจครับก็หวังว่าเราจะผ่านกฎหมายทั้งสี่ฉบับแล้วก็ไปตั้งกรรมาธิการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับ สำหรับเนื้อหาครับหน้าต่อไป ผม เป็นสสสมัยที่สอง ครั้งแรกตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่ก็มีโอกาสได้เข้าใจถึง ความแตกต่างหลากหลายของพี่น้องชาติพันธุ์ชนเผ่าในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นปากากยอมงลีซูนะครับแล้วก็จำนวนอีกมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อนสมาชิกที่นั่งอยู่ข้างหน้านะครับท่านสสมานพก็ได้มีโอกาสให้ผมได้คลุกคลีกับพี่น้องชาติพันธุ์กว่าหกสิบเผ่า เป็นจำนวนเจ็ดล้านคนทั่วประเทศนะครับก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยปัญหาหลักๆนะครับแล้วก็เป้าหมายสำคัญในการที่เราจะยกระดับความมั่นคงของพี่น้องชนเผ่าและชาติพันธุ์มีคือสี่เสาด้วยกันครับนี่คือสี่เสาเป้าหมายยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้อง ชนเผ่าและชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของที่ดินทำกินและที่ดินอยู่อาศัยเรื่องที่สองก็คือการคุ้มครองส่งเสริมวัฒนธรรมเรื่องที่สามก็คือเด็กรหัส G G ย่อมาจาก generate นะครับพอไม่ไม่สามารถที่จะ generate หมายเลขบัตรประชาชนก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเรื่องของ สาธารณสุขและการศึกษาได้นะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสัญชาติครับ ทั้งสี่เรื่องสี่เสาหลักนี้เป็นเป้าหมายสำคัญของเกือบทุกประเทศทั่วโลก ที่จะต้องทำเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องชาติพันธุ์โดยทั่วไปไม่ได้จะเป็นเฉพาะในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทำกินครับที่มีที่อยู่อาศัยที่ดินทำกินแล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงไฟฟ้าน้ำประปาไม่มีเอกสารเป็นของตัวเองอันนี้คือปัญหาก้อนที่หนึ่งเสาที่หนึ่งนะครับเสาที่สองก็คือการรักษาไว้ซึ่งการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีและภาษาประจำเผ่า หรือการทำเศรษฐกิจชนเผ่าพื้นเมืองที่เรียกว่า indigenous economy ซึ่งเป็นเรื่องที่รัฐบาล ทั่วโลกพยายามสนับสนุนอยู่ณปัจจุบันนะครับเรื่องที่สามเด็กรหัส G ก็คืออนาคตของเด็กกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อไม่ให้เป็นการส่งต่อความเหลื่อมล้ำจากรุ่นปู่สู่พ่อจากพ่อสู่ลูกจากตาสู่สู่แม่สู่ ลูกหลานของเขานะครับเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการพิสูจน์สิทธิ์ของ สัญชาตินะครับ แต่ ถ้านี่คือสี่เสาเป้าหมายหลัก ในการยกระดับสิทธิของพี่น้องชาติพันธุ์ ข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับณปัจจุบันในประเทศไทยถ้าท่านเอาสี่เสาหลักนั้นมาตั้ง แล้วมองกลับกันว่าการเข้าถึงที่ดินอยู่ ที่ดินทำมาหากินของพี่น้องชาติพันธุ์ยกตัวอย่างอย่างเช่นอมก๋อยที่เชียงใหม่เป็นต้น พี่น้องชาติพันธุ์ไม่สามารถที่จะมีชีวิต มีที่ดินเป็นของตัวเองทำกินอยู่ได้แต่สามารถอนุญาตให้โรงไฟฟ้าโรงถ่านหินเข้าไปสามารถทำมาหากินได้ในพื้นที่ป่าสงวนเป็นต้นอันนี้ก็เป็นความย้อนแย้งความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศไทยฝั่งซ้ายมือสุดของท่านประธานหน้าต่อไปเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับสิ่งที่กำลังสูญหายก็คือตอนนี้มีหนึ่งภาษาภาษาพล็อกนะครับสูญหายไปแล้วถาวรและยังมีอีกยี่สิบห้าภาษาที่เสี่ยงจะสูญหายในช่วงชีวิตของพวกเราเรื่องเด็กติดจีนะครับเรื่องความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาก็เห็นได้ชัดครับว่าอัตราการสำเร็จการศึกษาชั้นม หก ถ้าเป็นคนที่ใช้ภาษาไทยเป็นปัจจุบันกับที่ใช้ภาษามากกว่าภาษาไทยต่างกันถึง สองจุดห้า เท่าอันนี้คือความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการศึกษา สุดท้ายเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติเรื่องเกี่ยวกับสัญชาติก็จะเห็นได้ชัดว่า มีรายงานของยูนิเซฟไปสอบถามนะครับว่าครอบครัวที่รู้สึกว่าถูกเลือกปฏิบัติ ขัดกับรัฐธรรมนูญนะครับท่านประธานเกี่ยวกับเชื้อชาติและถิ่นกำเนิดระหว่างคนที่ใช้ภาษาไทยเป็นปัจจุบันเป็นประจำกับที่ไม่ได้ใช้ต่างกันถึงห้าเท่าอันนี้คือข้อเท็จข้อเท็จจริงในประเทศไทยที่เราปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีแกป ที่ห่างจากเป้าหมายอยู่อย่างมาก คำถามต่อมาเราพูดถึงเรื่องเป้าหมายแล้วเราพูดถึงเรื่องความเป็นจริงแล้วเราพูดถึงเรื่องของแกปที่มันเกิดขึ้นแล้วคำถามต่อมาก็คือว่าอะไรคืออุปสรรคนะครับอะไรคือ road block สำคัญสำคัญที่ทำให้พี่น้องชาติพันธุ์ไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ภายในประเทศไทยก็บอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่ามันมีสาม road block สำคัญสำคัญก็คือเรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย ก็คือเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณแล้วก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายท่านประธานคงทราบดีอยู่แล้วครับว่ากฎหมายเนี่ยมีปัญหากับ กฎหมายทับซ้อนกับสามกฎหมายหลักๆที่เกี่ยวข้องกับที่ดินครับอันนั้นก็คือพรบป่าไม้นะครับปีสองสี่แปดสี่พรบป่าสงวนสองห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็พรบอุทยานสองห้าหกสองนำซ้ำนะครับก็ยังมีมติครม.ปีห้าสามที่กำหนดเขตวัฒนธรรมพิเศษที่ไม่ได้สามารถปฏิบัติได้จนถึงปัจจุบัน ในเรื่องของงบประมาณ ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาครับเรามีงบ พิสูจน์สัญชาติอยู่สามสิบห้าล้านบาท นะครับ ถ้าเราใช้เรทนี้นะครับคนไร้สัญชาติมีอยู่ประมาณ ห้าแสน ถึง แปดแสน คนหารด้วยสามสิบห้าล้านนะครับปีหนึ่งท่านสสมนพเคยอภิปรายไว้ปีที่แล้วทำได้ หนึ่งหมื่น คนเอา แปดแสน หารด้วย หนึ่งหมื่น เท่ากับแปดสิบปีครับกว่าเราจะแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนไร้สัญชาติในประเทศไทยได้ซึ่งผมก็เชื่อว่าท่านประธานกับผมก็คงไม่ได้อยู่ในห้องนี้อีกต่อไปแล้วยังแก้ปัญหาไม่เสร็จนะครับถ้าเราเคาะคำว่าชาติพันธุ์ไปในงบประมาณแผ่นดินออกมามีอยู่สามโครงการรวมกันแค่ยี่สิบห้าล้านครับเมื่อเทียบกับประชากรเจ็ดล้านคนทั่วประเทศไทยถือว่างบประมาณเป็นอุปสรรคสำคัญในการดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวชาติพันธุ์อย่างแน่นอนรวมถึงเรื่องของการบริหารงานซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดเพราะว่าเพื่อนสมาชิกก็ได้อภิปรายกันไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องเป้าหมายแล้วพูดถึงเรื่องแกปแล้วพูดถึงเรื่องอุปสรรคต่างๆแล้วกฎหมายที่เรากำลังจะผ่านนี้จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับเรื่องกฎหมายปลดล็อกแน่นอนครับให้กลายเป็นเรื่องของเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตพิเศษ บัญญัติรับรองสิทธิ์และตั้งคณะกรรมการส่งเสริม ในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับถ้ามีพรบฉบับนี้ก็สามารถที่จะให้รัฐบาลสามารถที่จะออกกองทุนตรวจสอบข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินและออกเอกสารรับรองสิทธิ์ในที่ดินของพี่น้องชาติพันธุ์ได้รวมถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลที่จะสามารถสร้าง indigenous economy หรือว่าเศรษฐกิจของชนเผ่าพื้นเมืองต่อไปในอนาคตได้ สุดท้ายนี้ก็ขอวิงวอนเพื่อนๆสมาชิกนะครับในการผ่านกฎหมายทั้งสี่ร่างตั้งกรรมาธิการซะแล้วก็ศึกษาวิธีการสำคัญในการที่จะยกระดับชีวิตของพี่น้องชาวชาติพันธุ์ทั้งสี่เสาอย่างที่ผมได้เรียนไว้นะครับขออนุญาตฝาก กรรมาธิการครับสิ่งสำคัญสำคัญที่น่าจะเปลี่ยนวิธีคิดของกรรมาธิการแล้วก็ประชาชนคนไทยในประเทศของเราได้พอสมควรเทรนด์ของโลกตอนนี้ครับพิสูจน์แล้วว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีส่วนในการช่วยรักษาป่าเป็นอย่างมาก ดูอย่างกราฟท่านขวานะครับเป็นกราฟในประเทศลาตินอเมริกาไม่ว่าจะเป็นโบลิเวียบราซิลหรือว่าโคลัมเบีย เปรียบเทียบสีแดงคือพื้นที่ป่าที่ไม่มีชาติพันธุ์อยู่สีเขียวคือพื้นที่ป่าที่มีชาติพันธุ์อยู่ในพื้นที่ป่าของประเทศเดียวกัน สองถึงสาม เท่าครับการตัดไม้ทำลายป่าลดลงได้เมื่อมีพี่น้องชาติพันธุ์อยู่ในเขตป่าเหล่านั้นก็ขอให้เปลี่ยนวิธีคิดว่าเราจะต้องแยกคนออกจากป่าแยกป่าออกจากคนแต่ให้คนปลูกป่าและให้พี่น้องชาติพันธุ์มีส่วนร่วมในการศึกษาในการพัฒนาการรักษาป่าลดการตัดไม้ทำลายป่าลงในประเทศไทยเป็นไปได้นะครับสุดท้ายจริงๆครับท่านประธานเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจชาติพันธุ์นะครับอาจจะยังไม่มีการพูดถึงในประเทศไทยมักแต่ วิสัยทัศน์ของผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับฝั่งนี้คือ indigenous economy ของประเทศอเมริกาของประเทศออสเตรเลียนะครับ ห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับทางฝั่งซ้ายของแคนาดา หนึ่งร้อย โอ้แสนล้านเลยนะครับแสนล้านเหรียญสหรัฐน่าจะเหรียญของอเมริกาแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอยากจะให้กรรมาธิการชุดนี้เริ่มคิดถึงเรื่องการเปลี่ยนปัญหาสังคมให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจในการพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องชาติพันธุ์อย่างที่ออสเตรเลียแคนาดาและนิวซีแลนด์ได้เริ่มทำแล้วครับขอบพระคุณท่านประธานครับ